เรารู้จักประวัติศาสตร์ได้อย่างไร เราเรียนรู้เรื่องราวของอดีตได้จากที่ไหน คงไม่ใช่แค่ความทรงจำหรือการบอกเล่าแบบปากต่อปาก แต่เราศึกษาเรื่องราวผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ถูกเก็บรักษามาอย่างยาวนาน และหนึ่งในนั้นก็คือเอกสารจดหมายเหตุ เมื่อเวลาผ่านเลยไป เอกสารอันทรงคุณค่าเริ่มเสื่อมสภาพตามกาลเวลา การซ่อมสงวนรักษาเอกสารที่ชำรุดให้กลับสู่สภาพเดิมมากที่สุด จึงจำเป็นต้องได้รับการรักษาจากผู้ที่มีความรู้ ความชำนาญ มีความประณีต และพิถีพิถันในทุกขั้นตอน เพื่อช่วยรักษาและยืดอายุการใช้งานของเอกสารจดหมายเหตุ ให้มีความคงทน แข็งแรงไปอีกนานแสนนาน เอกสารจดหมายเหตุประเภทลายลักษณ์ เป็นเอกสารส่วนใหญ่ที่ถูกเก็บรักษาอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ จะอยู่ในรูปแบบแผ่นกระดาษและเย็บเป็นเล่ม ซึ่งเกิดการชำรุดเสื่อมสภาพได้จากสาเหตุหลัก 2 ประการคือ สาเหตุภายในจากวัสดุทั้งกระดาษและหมึกพิมพ์ และสาเหตุภายนอกได้แก่มนุษย์ แสง อุณหภูมิ ความชื้น แมลง หรือแม้กระทั่งจุลินทรีย์จำพวกเชื้อรา วิธีการซ่อมสงวนรักษาเอกสารจดหมายเหตุประเภทลายลักษณ์ เริ่มจากการตรวจสอบสภาพและสาเหตุการชำรุดของเอกสาร ดึงหมุดและลวดเย็บกระดาษออกจากเอกสารให้หมด จากนั้นเขียนรหัสเอกสารและเลขแผ่นกำกับทุกแผ่นด้วยดินสอ เพื่อช่วยให้สะดวกในการจัดเก็บเข้าแฟ้มและกล่องเอกสารภายหลังจากซ่อมเสร็จแล้ว ทำความสะอาดเอกสารโดยใช้แปรงปัดฝุ่นขนอ่อน ปัดฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกออกจากเอกสาร ทดสอบความเป็นกรดของเอกสารด้วย pH paper ทดสอบการละลายของหมึกที่เขียนบนเอกสาร หากเป็นหมึกละลายน้ำ จะทำการเคลือบหมึกด้วยพาราลอย B72 ผสมกับอะซิโตนในอัตราส่วน 1:2 กรณีเอกสารมีการติดสกอตเทปไว้ ให้ใช้เอมิลอะซิเตตทาลงไป แล้วค่อยๆลอกสกอตเทปออก จากนั้นนำเอกสารไปล้างด้วยน้ำสะอาดโดยเปิดน้ำให้ไหลผ่านเบาๆ เพื่อกำจัดฝุ่นละอองออกจากเอกสาร ใช้น้ำยาลดกรดแช่ประมาณ 15 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ตากเอกสารบนตะแกรงโปร่งให้แห้ง จากนั้นนำมาวัดค่าความเป็นกรดอีกครั้ง จึงนำเข้าสู่กระบวนการซ่อมสงวนเอกสารลำดับถัดไป การซ่อมจะใช้วัสดุอาทิ กระดาษสาไร้กรดที่ต้องเลือกสีใกล้เคียงกับสีกระดาษของเอกสารมากที่สุด ผนึกด้วยกาวเมทิลเซลลูโลส เพื่อให้เอกสารมีความแข็งแรง และนำต้นฉบับกลับมาใช้ในการศึกษาทางประวัติศาสตร์อีกครั้ง ผนึกกระดาษสาด้วยกาวเมทิลเซลลูโลสด้านหลังของเอกสารเพียงด้านเดียว และเสริมส่วนที่ขาดด้วยกระดาษสาไร้กรด จากนั้นใช้ฟองน้ำไล่ฟองอากาศบนเอกสารเพื่อให้เรียบ ตากเอกสารให้แห้งโดยการตากไว้บนแผ่นอะคริลิกเพื่อตรึงเอกสารให้เรียบ กรณีเอกสารไม่เรียบนำเอกสารเข้าแท่นอัดโดยคั่นด้วยกระดาษซับประกบหน้าหลัง ตัดขอบกระดาษสาส่วนที่เกินออกจากเอกสารโดยให้มีขนาดใหญ่กว่าเอกสารประมาณ 0.5 มิลลิเมตร เรียงเอกสารเข้าปึกและใส่แฟ้มแล้วจึงลงกล่องเอกสารตามรหัสที่ระบุไว้ การซ่อมสงวนรักษาเอกสารจดหมายเหตุแต่ละประเภทจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้น ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ ความละเอียดรอบคอบ พิถีพิถัน และความสามารถเฉพาะทางของเจ้าหน้าที่ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น การดูแลรักษาเอกสารจดหมายเหตุเหล่านี้ให้คงสภาพเดิมไว้ตลอดไป จึงเป็นสิ่งที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติให้ความสำคัญมากที่สุด